คือสิ่งที่หลายคนอยากรู้ที่สุดวินาทีนี้แต่ไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะลองใส่กันไหมถ้าเราเอาหูฟังใส่ในน้ำอัดเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้1
สุด ลอง ลม
เดือนเกิดอะไรเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าสิ่งที่จะเห็นต่อจากนี้ไม่ควรที่จะทำตามไม่มีใครเอาหูฟังแพงๆมาทำแบบนี้หรอกที่ร้านเขาบอกกันน้ำได้จากสภาพแล้วไม่น่าจะกันน้ำอัดลมได้นะเดี๋ยวเรามาลองทุบดูก่อน
เกิด ขึ้น นี้ ปกติ นะ ได้ นะ
จริงก็แอบกลัวกลัวหน้าจอแตกเอาจริง
แต่
ๆ แบตอึดมากจอยังเปิดติดอยู่เลยหูฟังมันดึงไม่ค่อยออก
มาก แต่ ก็เลยต้องเอาน้ำช่วย
จากด้านในแล้วน่าจะกันน้ำได้ดีลองเชื่อมต่อบลูทูธกัน
มาก
สุดยอดมาก เชื่อมต่อได้เองอัตโนมัติ touch screen ก็ลื่นปกติเล่นเกมก่อนว่าเกมยังเล่นได้อยู่ไหมก็เล่นได้ปกติ
ติ ไหม
ส่วนตัวนี้ยังมีฟังก์ชันอื่นเป็นการตัดเสียงรบกวนภายนอก
อีก
เราใส่หูฟังอยู่รู้สึกว่าเสียงปกติมาก เพลงเบสแน่นใช้ได้เลย สามารถจับเวลาได้ด้วยฟังก์ชันแน่นมากตัวนี้มีไมค์มาให้ในตัวแถมยังตัดเสียงรบกวนอีกด้วยตอนที่คุยงานหรือตอนที่คุย
ด้วย ตัว เป็น
call กับเพื่อนไมค์ชัดแจ๋วเลยแหละอึดถึกทนขนาดเนี้ย
ว่า
ปกติอ่ะ1,000 กว่าบาทเลยนะเนี้ยร้านเขาจัด flash sale วันสุดท้ายถ้าใครกดไม่ทันนะคือเสียดายมากๆ
คือ